ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ ที่ 1 พฤศจิกายนถึงวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์แบบนี้ว่านะครับ ดาวนะครับดาวศุกร์นั้นตีโกนนะครับร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์แล้วก็มีดาวมฤตยูอีกหนึ่งดวงที่ตีโกนร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีสิงห์ จากดาวที่ซินแสหมิงได้ บอกให้ฟังตรงนี้นั้นมันไปส่งผลดีในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะงานที่ต้องอาศัยโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะๆซึ่งก็จะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีแล้วก็ผลกำไร ในเรื่องของการงานนะครับเรื่องเงินให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างดีทีเดียว ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์และวันอังคารวันศุกร์และวันเสาร์ ที่ผมเอ่ยมาตรงนี้เป็นวันที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่นะครับก็มีอยู่อีกหนึ่งวันที่ไม่ดีนั่นก็คือในวันพุธ นะไอ้วันที่ผมบอกว่าดีเนี่ยมันดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองดีเรื่องการเจรจาติดต่อประสานงานต่างๆ ส่วนวันพุธเป็นวันเดียวในสัปดาห์หน้าที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสเสียเงินหรือติดต่ออะไรแล้วมันมีความพลั้งพลาดในเรื่องของการเงินเสียเงินหรือตัดสินใจผิดนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวเจ้าตัวของลัคนาราศีสิงห์เองนั้นนั่นก็คือดาวอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจองศาอ่อนแรง แล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคาร นะครับดาวอังคารเนี่ยนอกจากเป็นดาวที่ขัดแย้งกับดาวอาทิตย์แล้ว ชาวสิงห์ต้องระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้างปัญหาจุกจิกเก่าๆมันตามมาให้เราหงุดหงิดไม่น้อยทีเดียวซึ่งจะเป็นปัญหาที่มีผลพวงมาจากเรื่องของงานหรือความขัดแย้งใดๆก็ตามซึ่งมันมีความขัดแย้งมาก่อนหน้านี้นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระวังในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้น นะครับดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีคนมาถูกอกถูกใจ ซึ่งคุณเองก็จะมีความถูกอกถูกใจเขาไม่น้อยทีเดียวความสัมพันธ์มีโอกาสจะพัฒนาไปได้แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเปิดเผยน่าจะคบหรือคุยกันแบบลับๆครับเปิดเผยมากก็คงไม่ดีเดี๋ยวทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนหรือไม่แฮปปี้ได้นี่คือ เรื่องของโยกเกณฑ์ของดวงดาวทั้งหมด ส่วนคนที่มีแฟนหรือคนรักอยู่แล้วนะครับระวังสักนิดนึงจะมีเรื่องขัดใจกันในเรื่องเงินเงินทองทองเช่นอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอย่างเนี้ยแต่เราให้ไม่ได้หรือเราต้องการแบบเนี้ยแต่อีกฝ่ายหนึ่งให้เราไม่ได้ด้วยเงื่อนไขสักอย่างหนึ่งก็ทำให้จะหงุดหงิดกันนะครับนี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังโชคดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล